กูทำได้เพราะกูลงมือทำไม่ได้เก่งแต่กูกล้าลุยมันด้วยใจเงินที่กูได้มามันไม่ได้ลอยมากูต้องอดทนต้องสู้ข้ามความเหนื่อยล้ากูไม่ได้เก่งแต่กูกล้าข้ามทุกทางแม้โลกมันโหดแต่อย่าหวังว่ากูจะดังสนามแห่งชีวิตกูกระโจนลงไม่หยุดต้องหนักต้องหนายังไงกูก็ยังสู้ลงมือทำเท่านั้นที่มันสำคัญโลกโหดร้ายแต่ใจจะต้องเป็นตันไม่มีวินาทีไหนจะเสียให้ความกลัวฝันกูอยู่ไกลแค่ลงมือมุ่งไปแบบไม่กลัวใจดวงเดียวเด็ดเดี่ยวแม้หนทางยากโลกมันจะหมุนจะเปลี่ยนใจกูไม่สะอื้นทุกหยดเหงื่อที่ไหลมันมีความจริงใจกูจะทำต่อไปด้วยไฟที่ลุกลามคนพูดเยอะแต่ไม่ลงมือไม่เคยทำกูไม่พูดมากให้การกระทำเป็นจังหวะนำทุกบาททุกสตางค์คือผลจากมือกูเองไม่มีโชคมีแต่ใจที่กูเก่งเพราะกูลงมือทำเท่านั้นที่มันสำคัญโลกโหดร้ายแต่ใจจะต้องเป็นตันไม่มีวินาทีไหนจะเสียให้ความกลัวฝันกูอยู่ใกล้แค่ลงมือมุ่งไปแบบไม่กลัว ก็กูลงมือทำเท่านั้นที่มันสำคัญโลกโหดร้ายแต่ใจจะต้องเป็นตันไม่มีวินาทีไหนจะเสียให้ความกลัวฝันกูอยู่ใกล้แค่ลงมือมุ่งไปแบบไม่กลัวใจก็ดวงเดียวแต่ไม่ลงมือไม่เคยทำกูไม่พูดมากให้การกระทำเป็นจังหวะนำทุกบาททุกสตางค์คือผลจากมือกูเองไม่มีโชคมีแต่ใจที่กูเก่ง พอเวลากูไม่ลา กูไม่กลัว